ย้อนกลับไปในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ภาพยนตร์หลายต่อหลายเรื่อง ต่างก็แสดงพลังในการเรียกคนดู ให้เข้าไปรับชมความบันเทิงต่างๆมากมาย แต่มีเรื่องหนึ่งที่เป็นม้ามืดของปีที่บอกกันต่อมาว่า มันนั้นโคตรจะดี
Now.
Having any fun yet?
Top Gun Maverick ผลงานภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องของพระเอกขวัญใจมหาชนอย่างทอมครูซที่สานต่อเรื่องราวจากหนังภาคแรกที่ออกฉายไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ความรู้สึกก่อนดู Top Gun Maverick ต้องบอกเลยว่าส่วนตัวนั้นไม่ได้สนใจหนังเรื่องนี้เลยแม้แต่นิดเดียว ด้วยความที่ตัวหนังห่างจากภาคแรกอยู่หลายปี อาจจะทำให้การดูอย่างต่อเนื่องนั้นขาดความสนุกไป เลยไม่ได้สนใจหนังเรื่องนี้มากเท่าไหร่นัก แต่สุดท้ายก็ทนต่อเสียงจากผู้คนหรือเพจรีวิวหนังว่า Top Gun Maverick สมควรดูเป็นอย่างยิ่ง หลายต่อหลายเสียงก็เชียร์ให้ได้ดู อีกทั้งยังได้คะแนนชื่นชมจากนักวิจารณ์หลายต่อหลายคน แถมยังกวาดรางวัลออสการ์ในปีนั้นได้อีกด้วย
And the Oscar goes to Top Gun Maverick. Mark Weingarten, James Mather, Al Nielsen, Chris Burden, and Mark Taylor.
นี่จะเป็นตัวบ่งบอกว่า Top Gun Maverick ควรค่าแก่การรับชมมากขนาดไหน พอได้เห็นแบบนี้แล้วก็เลยถือโอกาสรับชมเรื่องนี้ไปเลย หลังจากที่ได้ดูไปแล้ว ความอคติที่มีต่อหนังเรื่องนี้นั้นหายไปเลย แถมบอกกับตัวเองด้วยว่าน่าเสียดายที่มีโอกาสดูในโรงแต่ก็ไม่ได้ไปดู นี่เรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์การดูภาพยนตร์เรื่องนี้ในปีนั้นที่โคตรอิ่มเอมเลย ภาพยนตร์ Top Gun Maverick นั้นมีอะไรที่น่าสนใจ และจำเป็นไหมที่เราต้องดูถึงขนาดนั้น วันนี้ The Nerd Club กับรายการ เพลย์ลิสต์ หนังโปรดจะพาผู้ชมทุกคนไปค้นหาว่าภาพยนตร์เรื่องนี้อย่าง Top Gun Maverick ทำไมถึงต้องดูหากพูดถึงผู้กำกับของภาพยนตร์อย่าง Top Gun Maverick อย่างโจเซฟ โคซินกี หนึ่งในผู้กำกับที่ถึงแม้ว่าจะมีผลงานน้อยก็ตาม แต่โจเซฟนับว่าเป็นผู้กำกับอีกหนึ่งคนที่มีฝีมือและประสบการณ์มากพอสมควร ถ้าใครที่คุ้นเคยสไตล์การกำกับที่เรียกความลุ้นระทึกจากผู้ชมอย่างเรา น่าจะคุ้นเคยภาพยนตร์ก่อนหน้านี้ของเขาไม่มากก็น้อยอย่าง Tron Legacy Only the Brave และ Oblivion ถ้าดูจากภาพยนตร์สามเรื่องนี้แล้วไม่แปลกใจเลย ที่ฉากหวาดเสียว หรือฉากลุ้นระทึกจะนำเสนอออกมาให้คุณดูอย่างเรานั้นลุ้นตามแบบหลังไม่ติดเบาะ ทั้งฉากผาดโผน ทั้งฉากแอคชั่น หรือแม้แต่ซีนอารมณ์ดราม่าผู้กำกับคนนี้ก็ยังเค้นอารมณ์ของนักแสดงออกมา ให้ผู้ชมได้รู้สึก และอินไปกับตัวละครนั้นจริง ๆ ถึงแม้ว่างานกำกับของผู้กำกับคนนี้จะน้อยกว่าผู้กำกับคนอื่นก็ตาม แต่เรื่องซีนที่ให้ผู้ชมอย่างเรามีอารมณ์ร่วมนั้น ก็ไม่แพ้ผู้กำกับคนไหนเลยจริง ๆ
These aren't GoPros, you know, these are six K IMAX quality cameras.
Check this out.
So the image we're getting is something that's just never been captured before.
อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ภาพยนตร์อย่าง Top Gun Maverick น่าสนใจก็คือเหล่านักแสดงที่มากไปด้วยคุณภาพ พูดถึงนักแสดงหลักอย่างทอมครูซที่ถือได้ว่าเป็นนักแสดงแม่เหล็ก ที่ดึงดูดผู้ชมหลายต่อหลายคนได้อย่างดี หลายๆ คนอาจจะเห็นเขาจากภาพจำจากหนังแอคชั่นซะส่วนใหญ่ ไม่ค่อยได้เห็นตัวนักแสดงอย่างทอมครูซเล่นในบทบาทดราม่าเท่าไหร่นัก แต่กับภาพยนตร์ Top Gun Maverick นั้นทำให้เราได้เห็นศักยภาพ และมุมมองของนักแสดงคนนี้ใหม่ ที่ไม่ได้เก่งกาจและทำได้ทุกอย่างแบบเรื่องอื่นๆที่ทอมครูซเป็น แต่เรื่องนี้เขาได้แสดงถึงความรู้สึกของตัวเองได้ลึกและเป็นมนุษย์มากยิ่งขึ้นทำให้เรารู้สึกได้ว่าตัวละครตัวนี้เราสามารถเข้าใจเขา รับรู้ถึงความรู้สึกและจับต้องได้ เข้าถึงได้ง่ายมากกว่าตัวละครอื่นๆที่ทอมครูซได้แสดง และอีกหนึ่งนักแสดงที่โดดเด่นไม่แพ้กันเลยอย่างไมล์เทเลอร์ที่รับบทรูสเตอร์ในเรื่อง ตัวละครนี้คาบเกี่ยวกันระหว่างภาคแรก แต่ก็ต้องบอกกันตามตรงเลยครับ ว่าไม่เคยดูภาคแรกมาก่อน แต่ก็ใช่ว่าจะไม่เข้าใจแต่อย่างใด ภายในเรื่องก็ได้บอกเราอยู่ว่าตัวละครอย่างรูสเตอร์นั้นเป็นใคร เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มาเสริมเรื่องราวให้สมบูรณ์แบบเลยก็ได้ ทั้งปมปัญหาในใจของตัวละคร และความขัดแย้งต่อตัวละครอย่างมาเวริก การแสดงของไมล์เทเลอร์นั้นไม่ต้องพูดถึงเลยครับนักแสดงคนนี้มีศักยภาพมากแค่ไหนในการแสดง สามารถเอาใจคนดูอย่างเราให้หลุดเข้าไปในห้วงของมิติตัวละครได้เลย และเอาคนดูอย่างเรานั้นได้อย่างอยู่หมัด ถ้าใครที่คุ้นหน้าคุ้นตาของนักแสดงคนนี้เป็นอย่างดี ตัวของเขานั้นเคยได้รับบทบาทสุดเดือดมาแล้วใน Whiplash ที่ไม่ใช่หนังแนวระทึกขวัญ แต่ความกดดันจากภาพยนตร์เรื่องนี้นั้น ก็ทำให้เราเครียดไปพร้อมกับตัวละครได้เลย สิ่งที่ทำให้ Top Gun Maverick โดดเด่นขึ้นมาอีก นั่นก็คืองานภาพ เรียกได้ว่า Top Gun นั้นโดดเด่นเรื่องนี้เป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าอาจจะไม่โดดเด่นเท่ากับหนังเรื่องอื่นๆ แต่ก็ดึงศักยภาพของหนังให้ทำหน้าที่ของมันได้อย่างดี ทั้งมุมกล้อง ทั้งแสงสีล้วนสร้างออกมาและกำกับอย่างประณีต โดยผลงานการกำกับภาพของคอริโอมิรันดา ผู้กำกับงานภาพที่ได้สร้างสรรค์ความมหัศจรรย์ออกมาให้กับคุณผู้ชมทั้งโลกเห็นมาแล้วอย่าง Life of Pi และ Only the Brave สองผลงานนี้ล้วนเป็นผลงานการกำกับภาพของเขาทั้งหมด ซึ่งก็แสดงให้เราเห็นแล้วว่า ทั้งมุมมอง ทั้งวิสัยทัศน์ทำให้คนดูอย่างเรานั้นตื่นตามากแค่ไหน รวมถึงเรื่องของระบบเสียง ถ้าเครื่องเสียงที่บ้านของคุณนั้นดีพอ รับรองเลยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ จะให้อรรถรสกับคุณอย่างเต็มที่แน่นอน โดยรวมแล้วหนัง Top Gun Maverick ไม่ได้คาดหวัง แต่ก็เกินคาดเป็นอย่างมาก นี่คือสุดยอดหนังแอคชั่นดราม่าที่มีทั้งความสนุก ความระทึก และสร้างแรงบันดาลใจได้อย่างน่าเหลือเชื่อ พอพูดถึงการปล่อยวางของอดีต ที่เราไม่ควรเก็บมาคิดจนถึงปัจจุบัน แค่ปล่อยวางและเดินหน้าต่ออย่างเต็มที่ เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่นักแสดงอย่างทอมครูซเล่นดีมากๆ ได้โชว์ศักยภาพมากกว่าที่เราได้เห็นเขาในหนังแอคชั่นเรื่องอื่นๆ ที่เขาแสดง โดยรวมแล้ว Top Gun Maverick เอาคะแนนไปเต็มๆเลยครับ สิบ เต็ม สิบ ที่ได้คะแนนเยอะแบบนี้ เพราะส่วนตัวผมไม่ได้คาดหวังกับหนังเรื่องนี้ครับ แต่พอได้ดูแล้วมันกลับทำได้ดีมากกว่าที่คิดไว้ซะอีก